ประเพณีวงจะหล่อพระหรือพุทธาจะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรโบราณนะคะ
พุทธาสาธุเลยจ้ะ
ขายงานวัดพระแท่น
สองกระปุกสาธุโมทนานะญาติโยมนะ
เตี๋ยวเรือโบราณ
ญาติโยมขอความร่วมมือสำหรับสุภาพสตรี
งานเวลานะคะ อร่อยอร่อย
นะสุภาพสตรีที่ใส่กางเกงขาสั้นหรือกระโปรงสั้นที่ไม่คลุมหัวเข่า ถ้าจะเข้าด้านในพระวิหารญาติโยมจะมีตะกร้าใส่ผ้าไว้ทางด้านหน้าพระวิหารโยมญาติโยมก็คลุมนุ่งคลุมไปหน่อยนะโยมนะเพื่อให้เกียรติสถานที่อันเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของ
โบราณหมูตุ๋นไก่ตุ๋น หมูสดตับ ค่ะขายงานวัดพระแท่นศิลานะคะ งานประจำปี
ชาวอุตรดิตถ์ชาวเมืองรับแลแห่งนี้นะญาติโยมก็คลุมไปได้เลยแล้วก็จุดธูปเทียนทางด้านนู้นนะคุณจับตั้งแต่จุดแรกเพราะเราจะให้เวียนขวาเหมือนอย่างเราเวียนไปวิหารหรือเวียนรอบโบสถ์นะญาติโยมนะสาธุโมทนา
จะมีเสื้อผ้า เมางอยเมางอย หมูตุ๋นไก่ตุ๋น หมูสด
มา ที่จุดแรกปัจจัยก่อนแล้วก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองทำตามลำดับไปจะร่วมบุญข้าวสารอาหารแห้งนะจะร่วมบุญอายธรรมถวายพระจะร่วมบุญซื้อโฉนดที่ดิน
น่าทานน่าทาน
นะหรือจะร่วมบุญในการซื้อโลงศพเพื่ออนุเคราะห์ผู้ยากไร้ เราก็สาธุโมทนาร่วมบุญกระเบื้องตามกำลังศรัทธาญาติโยมใครที่จะลงนะเมตตามหามงคลมหาโภคทรัพย์นายญาติโยมก็มาเจิมได้ตอนนี้เปิดสอนธรรมะแล้วโยมไม่ต้องถอดรองเท้านะจ๊ะใครที่เจิม
คิดว่าจะมันหนาวไม่หนาวเลยร้อน
นะไม่ต้องถอดรองเท้า นะสวมได้เลยโยมเพราะว่าเมื่อวานเขาถอดกันแบบนี้เลยโยมรองเท้าหายพอเจิมเสร็จแล้วโยมลืมรองเท้า
ปีเขาน้ำตกไก่ ธรรมดา
นะเพื่อความรวดเร็วนะเพื่อความรวดเร็วโยมไม่ต้องถอดรองเท้าไปถึงโยมก็นะเสยศีรษะเสยผมหน่อยโยมแหวกผมให้เรียบร้อยนะหลวงพ่อก็จะได้เจิมให้ นะสาธุโมทนากับสายทานศรัทธาสาธุชนคนใจบุญใจงามทั้งสิ้นส่วนตรงอาตมาภาพตอนนี้นะอยู่กับ
จ้า
นะพระอาจารย์พระครู นะตอนนี้ท่านนะมีเมตตานำอาหารทิพย์อันเป็นโอชะนะซึ่งตามประเพณีที่ได้เล่าให้ญาติโยมได้ฟังก็คือ
<laughs>
นะตามประวัตินะที่พระพุทธเจ้ามาประทับนะที่นี้นะก็มีต้นพุทราในตำนานแล้วก็เอาต้นพุทรานั้นมาทำพุทราบริจาคโยมได้นะ รองพระจ้ะ
เขาเรียกพุทธาแขวนบาตร
กับพุทราแขวนบาตรตอนนี้อยู่
เป็นบาตรที่พระพุทธเจ้าให้พระอานนท์เอาไปแขวน แต่ถ้าใครมาบูชาพุทธาแขวนบาตรตรงนี้รับรองโยม
นี่ ไปแล้วไปแล
วาเลนไทน์นี้มีคู่แน่นอน
้ว
เพราะเป็นพุทธาแขวนบาตร
น้องนาย
ทานแล้วมีเสน่ห์ กินแล้วก็รักษาโรคภัย
หายปวดขาไหมครับ
โดหายได้ทุกโรค
หายปวดขาด้วยเนาะ
โดยเฉพาะพ่อแก่แม่เฒ่าใจดี ปู่ย่าตายายที่
จ้ะ
นี่
เพราะว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
อันนี้อะไรเนี่ย ต้า
ที่ทางวัดพระแท่นศิลา
หมูตุ๋นเหรอ
จะได้กวนพุทราแขวนบาทนี้ให้เป็นยาอายุวัฒนะเป็นของดีเป็นของสิริมงคล
น่าทานน่าทาน อืม ในตาน
เพราะการกวนพุทรานี้
ท่านกิน
อันนี้พี่แจ้วกินอะไรเนี่ย
ไม่ใช่กวนแบบทั่วไปที่พ่อค้าแม่ขายก็กวนขาย
เล็ก เล็กหมูตุ๋น
เล็กหมูตุ๋น
กัน
เล็กหมูตุ๋นเรือ
แต่เป็นการผ่านกวนแบบกวนเข้าทิพย์
น้ำเข้มข้นมาก นี่อะไรหมูสดมั้งเนี่ย
มีพระสมณศักดิ์จำนวน 9 รูป
หมูตุ๋นเหมือนกันมีเหลืองมีเหลือง
อ๋อ
เจริญชัยมงคลคาถาเจริญพุทธมนต์มีญาติโยมสาธุชนร่วมกันกวนตามอัธยาศัยเพราะฉะนั้นแล้วมาวันนี้มาวัดพระแท่นศิลาอาสน์
โอ้ยร้อน นี่งานวัดพระแท่นศิลาอาสน์
ก็อย่าลืมมาบูชาพุทราแขวนบาทหนึ่งเดียวในโลกมีที่วัดพระแท่นแห่งนี้นะครับ
ปีหนึ่งมีกี่ครั้งครับพระอาจารย์
ปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวนี่แหละ
ยังไงก็
โอ้โหมีครั้งเดียวแล้ววันนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ทั้งหมดกี่กระทะครับพระอาจารย์
ขอจบคลิปเป็นแค่นี้ก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ
21 กระทะ
รุ่งนภาแฟมิลี่ทำคลิปต่อไปขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามากำลังใจนะค
21 กระทะตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เหลือเท่าที่เห็นนี่แหละ
ะ
โอ้สาธุโยมใครอยากจะรับประทานขนมเป็นมงคลอาหารเป็นมงคลเนาะ
มา กิน
เอาไปป้อนกัน